สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่อง unbox กันนะคะ ไปสั่งไพ่ใหม่มา จาก Deckstiny by หมอหมอเมดโฮโรนัมเบอร์ เดี๋ยวมาแกะพร้อมๆกันนะคะ นี่ยังไม่ได้แกะเลย จะแกะสดๆนะคะ แกะสดๆ นี่นะคะ คือสไตล์การ แพ็ค ของ Deckstiny นะคะ เป็นแบบนี้เลยตั้งแต่สั่งสำรับนี้ล่ะ ทุกสำรับเลยอะ <laughs> น่ารักมากเลย อันนี้อันที่เคยสั่งเมื่อ จำไม่ได้แล้วอะ ว่าเราเคยสั่งไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ลืมแล้ว แต่ยังน่ารักอยู่ ซึ่งเราก็จะมีความภาคภูมิใจนะคะ ในการเห็นไพ่ใหม่ของเราค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลย เราจะแกะไปพร้อมๆกันนะ นี่ นี่นะคะ ดูซะก่อน การกระทบกระแทกได้ด้วยนะคะ น่ารักมาก <laughs> ชอบมากเลยอ่ะ นี่ เพราะว่าด้านขอบกล่องตรงนี้นะคะ มันจะไม่ถูกกระทบ แบบ กระแทก ตอนช่วงที่ขนส่ง ขนส่งแบบมาส่งให้เรานะคะ นี่ ยังไงล่ะ เสียง นี่นะ ยังไม่ได้แกะนะ เพิ่งแกะเมื่อกี้เลย เราสั่ง Autumn มานะคะ นี่นะ เอ้ย น่ารัก นี่ซีลยังอยู่นะคะ ซีลยังอยู่เลยเห็นไหม นี่ เราสั่งอันนี้มาสำหรับนี้มา น่ารักมาก ถูกใจอ่ะ ชอบ อยากได้อีกสำรับหนึ่งอ่ะ แต่เผอิญตังในกระเป๋า มันหมดแล้วอ่ะ <laughs> อยากได้ที่เป็นกระต่ายอ่ะ ถ้าซื้อสองอันน่าน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่ไม่มีตังแค่นี้อ่ะ อืม ก็เลยเอามาแค่นี้ก่อนอะไรอย่างงี้ น่ารักไหม เฮ้ย ไม่อยากแกะเลยอ่ะ อันนี้คือกล่องของเขานะคะ เชื่อใจเลย หมอเมย์ทำน่ารักตลอดตลอดอะ ยั่วยั่วเงินในกระเป๋าแบบปลิ้วอย่างเงี้ย น่ารัก กล่องก็แข็งแรงมากด้วยนะคะ ซึ่งราคาก็โคตรคุ้มเลยด้วย นี่ น่ารักไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะแกะพร้อมกัน ช่วยกล่องน่ารัก น่ารักอ่ะ เราจะเปิดลุ้นไปพร้อมๆกันนะ อ่ะๆให้ดูด้านข้างก่อน เสียงเสริงก็ไม่ตัดออกหรอก เพราะเราเน้นธรรมชาติเป็นหลักนะคะ Autumnmiss นะคะ มีทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ใบนะคะ มี major เป็นไพ่ใหญ่ ยี่สิบสอง ใบค่ะ เป็นไพ่ minor สี่สิบ ใบ เป็นไพ่ court card สิบหก ใบ แล้วก็มีไพ่แถมหรือไพ่พิเศษนั่นเอง หนึ่ง ใบนะคะ แกะแล้วนะ โอ๊ย อะไรหลุด อ๋อ เอ้ย มีความที่แบบว่า นี่ ไม่ผิดหวังจริงๆ น่ารักมาก เป็นสำรับที่ หกร้อยสิบหก นะคะ หกร้อยสิบหก จาก หนึ่งพัน สำรับนะคะ อยากจะบอกว่า ฉันไม่อยากใช้ไพ่อันนี้เลยด้วยซ้ำ ฉันจะซื้อมาแล้วฉันจะเก็บเอาไว้ดู จะแกะแล้วนะ ชวง อ่า เป็น certificate นะคะ ของเขานะคะ ก็จะมีรุ่น รุ่นอะไรนะคะ เป็น artwork อะไรนะคะ มี certificate ดูหลังไพ่สกอร์น่ารักบัลลา เป็นสีแบบ นวลนวลหน่อยนะคะ นวลนวลไม่แน่ใจว่าเป็นสี เป็นสีอะไร ออก ไข่ไข่ไหม ก็ไม่เชิงไข่หรือตาระบอดสี เหมือนสีชมพูออก นวลนวล เหลืองเหลือง autumn autumn อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็น certificate ของเขานะคะ เอาไว้มุมนี้ก่อนเนาะ อ๋อ มีอันนี้ด้วย นี่ค่ะ ก็จะมีคล้ายกับ Autumn Morning Sunshine and Crisp Air Pleasant Calmness Years and Years End and Days Beginnings นะคะ อ่า ก็คล้ายๆกับเป็นคำคม เป็นคำขวัญ เป็นอาขยานแล้วกันเนาะ นะคะ ก็ถึงใครจากใครหรือว่า ซื้อเป็นของขวัญให้ใครนะคะ นี่ น่ารักไหม น่ารักจัง โอ้ย ฉันก็เก็บออกมาเป็นของสะสมฉันเหมือนเดิมแหละ ฉันก็ไม่ได้ดูใครหรอก อันนี้ก็จะเป็นไพ่ที่ไพ่พิเศษนะคะ คุณกระรอกนะคะ เป็นไพ่พิเศษที่ เพิ่มขึ้นมานะคะ นี่เป็นไพ่พิเศษนะคะ น่ารักจังเลยอ่ะ ฉันจะต้อง จับเขาแบบทนุถนอมมากเลยอ่ะ นี่ดูข้างหลังดิ น่าใช้ไหม แข็งแรงมากเลย นี่ให้ดูให้ดู แข็งแข็งแรงมากนะคะ แข็งแรงมาก ดูขอบเขาซะก่อน ขอบทองนะจ๊ะ ขอบทองนะ นี่ อันนี้ก็คือไพ่แถมมานะคะ คุณกระรอกนะคะ คุณกระรอกมีความสุขมาก ฉันอยากจะเอาให้ดูทุกใบเลย แต่ เพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูแบบพอสังเขปนะ ถ้าเพื่อนๆอยากดูก็สามารถไปดูได้ในเพจของหมอเมธนะ Deckstiny นะคะ อืม น่ารักมากๆเลย The Fool ดู The Fool เขาสิ น่ารัก น่ารัก ใครอยู่ใกล้ก็ อืม น่ารักจัง ไม่ใช่ อืม มาลองกองแกงนะ ไม่ใช่นะ ก็ แอบติดนิดนึงนะ อ่า แต่ก็ไม่ ไม่ได้ ยากอะไรนะคะ เป็นเคลือบแบบ เคลือบด้านไหม เคลือบด้านเนาะ ช่วงที่ว่าจะซื้อก็ไม่ได้ศึกษาเท่าไหร่ เห็นว่าน่ารัก ก็เอาเลย เสียตังค์เลยจ้ะ อันนี้ก็เป็น Magician นะคะ แล้วก็เป็น High Priestess นะคะ น่ารัก น่ารัก High Priestess แบบนี้ไม่น่าจะกุมความลับกับใครได้นะ น่ารักขนาดนี้นะคะ น่ารักแบบนี้ก็แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ <laughs> หยอกหยอก อ่า น่ารักจัง อืม ออกทีละใบ ทีละใบ ไม่กล้า ไม่กล้าแบบทำเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสีหาย <laughs> นี่ น่ารักไหม ไพ่แม่ อันนี้ไพ่พ่อ เขาคู่กัน ไพ่แม่กับพ่อนะคะ นี่ไพ่แม่กับพ่อ น่ารักไหม เดี๋ยวคลิป เอ่อ คลิปนี้นะคะ ก็จะ เป็นคลิปแบบไม่ได้ยาวมากนะคะ แค่เอามาให้ดูพอสังเขปนะ เดี๋ยว จะ ทำเป็นคลิปยาวๆให้ ให้ดูกันทุกใบ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย